ยูริแห่งวง Girls' Generation นะครับได้โพสต์รูปที่ทำให้แฟนๆของชางมินแห่งวงดงบังชินกิเนี่ยตื่นเต้นไปตามๆกันครับหลังจากที่เธอนะฮะได้โพสต์รูปในงานแต่งของชางมินซึ่งจัดขึ้นเมื่อวันที่ 25 ตุลาคมที่ผ่านมาครับซึ่งถึงแม้ว่าจะเป็นภาพที่ไม่ค่อยเผยให้เห็นถึงบรรยากาศงานกว้างๆก็ตามเนี่ยนะครับแต่นี่ก็ถือเป็นรูปในงานแต่งงานของชางมินรูปแรกเลยที่ถูกนำมาเผยแพร่ผ่านทางโลกโซเชียลครับ ยูรินะครับได้โพสต์ข้อความประกอบรูปนี้ว่าเคียงข้างกันโดยผู้หญิง2คนที่อยู่ใกล้ๆกับยูริก็คือแทยอนกับยุนอาแห่งวง Girls' Generation นั่นเองฮะโดยแฟนๆของชางมินต่างก็ผิดหวังครับที่งานแต่งของเขาเนี่ยจัดขึ้นในช่วงที่เกิดสถานการณ์โควิด -19 แต่ด้วยสถานการณ์เช่นนี้ครับทางชางมินจึงจัดงานแต่งแบบเป็นส่วนตัวและไม่อนุญาตให้สื่อไปทำข่าวเก็บภาพบรรยากาศภายในงานด้วยครับ